วันนี้เรามีเมนูลาบเหนือมานำเสนอค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลาบเราไปทุ่งนากันก่อนค่ะ วันนี้เราพามาชมทุ่งก่อนนะคะ อันนี้ทุ่งนาของเรา ข้าวล้มไปหมดเลยค่ะ เพราะลมมันแรงเนาะ ค่ะ บางส่วนก็ยังตั้งอยู่ บางส่วนก็ล้มไปหมดแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุ่งนา ท้องทุ่งนา เรามาดูข้าว บางที่ก็เขียว บางที่ก็เหลือง เพราะว่าปลูกไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้สวนผักของเราค่ะ ก็จะมีต้น อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็กวางตุ้งค่ะ เราก็มาแวะเก็บผักสักหน่อย เอาไปไปกินกับลาบ สักต้นสองต้นก่อน ผักกรอบมากค่ะ ผักปลูกธรรมชาตินะคะ
อันนี้คือลูกมะแขว่นนะคะ นี่ค่ะ ลูกมะแขว่นหอมๆ
นี่ค่ะ เราจะมาลาบกัน อันนี้ส่วนผสมเครื่องปรุงเรามาโขลกน้ำพริกก่อนนะคะ ลาบเหนือค่ะ เป็นลาบเหนียว ก็จะใส่ข่าตะไคร้มะแขว่นนะคะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริก พริกนี้เราเป็นพริกแห้งที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วก็มาโขลกใส่ด้วยกันค่ะ เครื่องจะหอมค่ะ เครื่องเทศ มะแขว่นนี้จะหอมมาก เราก็ใส่กระเทียมลงไป โขลกไอ้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พริกหอมกระเทียมมะแขว่นตะไคร้ข่า เราจะใส่ทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องเทศ เพราะว่าเวลาเราไปลาบ อ่า ลาบเหนียว บางคนเขาก็กินดิบ บางคนที่ไม่กินดิบก็เอาไปคั่วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาปรุง อันนี้เป็นพริกลาบที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ เราก็ใส่เพี้ยขมๆลงไปค่ะ เพี้ยหัวดีขมๆ แล้วก็ใส่ผงนัวไปนิดหน่อย คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพราะว่ามันยังข้นอยู่เราก็เติมเพี้ยเข้าไปอีกค่ะ เพี้ยนี่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราไม่ได้ใส่ดิบค่ะ แต่เนื้อนี่เป็นเนื้อดิบนะคะ เครื่องในเป็นเครื่องในสุกค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ก็จะมีผักไผ่หอมด่วน แล้วก็ตะไคร้ซอย ต้นหอมผักชีนะคะ ผักไผ่ก็คือผักแพรวค่ะ หอมด่วนก็คือสาระแหน่นะคะ นี่ค่ะ เหนียวมากเห็นไหมคะ อันนี้คือลาบเหนียวลาบเหนือค่ะ เราไม่กินดิบเราก็จะเอาไปคั่วค่ะ นี่ค่ะ ไปคั่วให้หอมๆเลยค่ะ คนที่ทานดิบก็ทานไปเลย คนที่ไม่ทานดิบก็เอามาคั่วนะคะ เป็นอาหารเหนือค่ะ เป็นลาบเหนือค่ะ นี่ค่ะ กำลังล้างผักเดี๋ยวจะเอามากินกับนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเหนือของบ้านเราเองค่ะ